แล้วเอาเรื่องของอาจารย์น้องไปพูดในทาง
ไม่ดี
ชี้นำสังคมให้
ใช่
ในทางที่ไม่ดีไปกล่าวหาว่า
โจมตี
อ้างตนเป็นพระพุทธเจ้าแต่วันนี้มาบอกว่าเอ็นดูเด็ก ใช่หรือไม่มันใช่เหรอ
แล้ว ถ้าลูกสาวคุณมาโดนอย่างเงี้ยกรรชัย
มันย้อนแย้งกันเนาะพี่ต้อเนาะมันย้อนแย้งมากเลย
ได้ลูกสาวคุณมาอย่างเงี้ยคุณจะคิดยังไง
มันย้อนแย้งครับ
เอาอย่างนี้ถ้าคุณมองว่าน้องเป็นเยาวชนน่ะการจะนำเสนออะไรอ่ะคุณต้องลงมาดูข้อเท็จจริงก่อนที่จะนำเสนอหรือการจะเอาคุณจะเอาใครมาออกรายการเนี่ยคุณต้องมาดูก่อนว่า
มาวันนี้บอกว่า ที่มาตอบโต้
เช็คประวัติ
สิ่งที่เขามาออกราย
เช็คประวัติ
ต้องมาเช็คประวัติคนที่ออกรายการ
น้องไอ้พูดแม่อย่าก๊อปปี้คำพูดเลย
อย่างไอคนไปร่วมรายการ ได้ข่าวว่าถูกแจ้งความ ข้อหาโกงแชร์ด้วยนะเขาไปแจ้งความกองปราบก็ไม่รู้โอ้อันนี้
ใช่ โอ้ยแล้วช่วยกันปิดข่าวนะคะช่วยกันปิดข่าวที่อย่างนี้ไม่เอาไปออกขนาด
โอ้ ไม่มีข่าวออกมาเลยนะเลนลอดไม่มีเลยนะแม่นก
ที่อย่างนี้ไม่ไปออกรายการเนาะ
ไม่ใช่เขามีผู้เสียหายนะแต่กรณีของน้องเนี่ยผู้เสียหายไม่มีสักคนหนึ่งแต่ปั่นว่าให้มีผู้เสียหาย
เออใช่
ของน้องไม่มีผู้เสียหายสักคนนะอันนี้มีผู้เสียหายคุณ
ผู้เสียหายก็ไม่มี
คือพวกเดียวกันหมดเลยนะ
ยังไม่เอาไปออกรายการเลย
คุณคือแบบ
วันนี้มาบอกว่า
ตอนยังไงนะสร้างกระแสใหญ่เลยแต่พอตอนพวกคุณโดนเองนะโอ้โหเงียบกริบอย่าง
รักเด็ก
ปิด
ตด
อยากลงข่าวในแง่ดีให้เขาอย่างนี้
ข่าวเงียบเลยแล้วเวลาแบบตอนของอาจารย์ใช่ไหมคะเดี๋ยวก็เปิดช่องแล้วก็ว่าเราข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่
ไม่ใช่คือไม่มีผู้เสียหายนะของน้องอ่ะใครเป็นผู้เสียหายเอามาแสดงตัวหน่อยไปแจ้งความสิมีผู้เสียหายอ่ะไม่มีแต่คุณอุปโลกขึ้นมา ไม่มีผู้เสียหายเลยแต่อันเนี้ยมีผู้เสียหายชัดเจนเขามีหลักฐานชัดเจนคุณยังไม่ยอมออกข่าว
อุปโลกไม่เท่าไหร่มันนกจัดฉากอีกต่างหาก จัดฉากขึ้นมาด้วย
จัดฉากด้วยใช่จัดฉากด้วย
หนึ่งในผู้ร่วมรายการวันนั้นนะครับผมฟ้องที่ศาลจังหวัดชลบุรีข้อหาหมิ่นประมาทนัดฟังคำพิพากษา 24 พฤษภาคมนี้ สืบพยานไปแล้วครับ
แล้วก็จากนะ
24
อืม
คือคุณพวกเดียวกันหมดเราต้องมาสร้าง
24 พฤษภาคมครับ
เพื่อให้เกิดกระแสเพื่อให้เห็นความเป็นจริงอะที่พวกคุณโดนว่าไม่เห็นพูดอะไรเงียบกริบเลยแต่เราโดนบ้าโอ้โหใส่แล้วสกับตัววิดีโอมันยิงปืนโดนบ้าง แต่ผม
คือถ้ายังไม่ลบอีกนะครับ ถ้ารายการโหนกระแส ยังไม่ลบเทปนี้ออกไปก็ต้องว่ากันชั้นศาลนะครับ
ไม่ตอนนี้อะลบหรือไม่ลบเนี่ยเราไม่สนใจแล้วเพราะความเสียหายมัน
คุณช้าเกินไปแล้ว
มันเสียหายแพร่
คุณ
บอกคุณ
กระจาย
สร้าง
ช้า
เป็นวงกว้างแล้ว
ความเสียหายเยอะเกินไปแล้ว
ทั่วแทบจะทั่วเมืองไทยแล้วล่ะค่ะ
แล้วคำว่านิรมิตเทวาจุติอ่ะทีมนิรมิตอ่ะมันไม่ใช่น้องคนเดียวนะ70ชีวิตนะคุณรับผิดชอบให้ไหวเนาะ70ชีวิตที่เขามี่ผลกระทบอ่ะ
ใช ใช
คุณต้องรับผิดชอบเนาะ
่
แล้ว
พรท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย คลิปที่หลวงพ่อประกบนี้ ต้องแบ่งออกเป็น2คลิปนะคุณโยมเพราะมันยาว <coughs> ข้อแรกที่หลวงพ่อจะเตือน การออกคลิปต่อสื่อเนี่ย เวลาคุณมาพูดเนี่ยมารยาทในการพูดคุณยังไม่มีเลยแย่งกันพูด อันนี้คือความไร้มารยาทอย่างยิ่ง นะมันก็ตลาดอะ จนคนฟังไม่รู้เรื่องอะ ใจเย็นๆแล้วพูดทีละคน นะ มาไล่มารยาท หลวงพ่อขอถามหน่อยสิ ทนายมีหน้าที่ทำอะไร ทนายมีหน้าที่ว่าความในศาลใช่ไหม เมื่อศาลยังไม่ตัดสิน ทนายมีสิทธิ์มาเข้าข้างไหมเมื่อไรรับจ้าง รับเงินจากนายจ้างแล้วเนี่ย เอามาพูดตอบโต้แทนโจรได้ไหม อันนี้ฝากให้คิดนะ ใช่ทนายหรือทนายใช่ทนายไหม หรือทนายทนาย มันเป็นการเสียมารยาทอย่างยิ่ง คุณดูทนายคนอื่นทั่วประเทศดิเขาทำแบบคุณไหม ผู้เสียหายไม่มี ไปแจ้งความตั้งแต่วันที่9 กุมภาพันธ์ ปีนี้ ในทนายโทรมาแต่เช้าเลย มาบอกว่าจะเอาหลวงพ่อเข้าคุก แล้วคุณบอกผู้เสียหายไม่มี หลวงพ่อยังบอกในทนายไปเลยสอนในทนายกลับไปเลย ว่าไม่ใช่หน้าที่มึงไอ้ทนายกระจอก หน้าที่เอาเข้าคุกเป็นหน้าที่ของศาล มึงอย่าสำคัญตัวผิด ฟ้องมา ถามในทนายดีว่าจริงหรือเปล่า อีกข้อ แม่นกปากดี เด็กไหนไม่ส่งจิตออกนอก ไม่เคยว่าใคร ไอ้คลิปที่พูดอยู่เนี่ยเด็กมันช็อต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 เนี่ย มันไม่ได้ส่งจิตออกนอกนะ ฮะ มันว่าใครช็อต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 อ่ะอีแม่รู้ตัวไหมเนี่ย ร่วมรายการอยู่ด้วยกันเนี่ย ไม่สินส่งจิตออกนอกไม่ว่าใคร โถ ขอหลวงพ่อพูดแรงหน่อยนะ อีแม่ตอแหล นี่พูดความจริง ต้องพูดความจริงพระไม่โกหกใคร นางณัฐพร คุณเป็นคนจ้างคนมา70 คนมาทำงาน และการที่สื่อจะมีอะไรก็ตามที่มันคลาดเคลื่อนคุณจะฟ้องร้องกันเนี่ย ต้องรับผิดชอบเหรอ ไอ้ทนายนี่มันแนะนำคุณอย่างนี้เหรอต้องรับผิดชอบ70ชีวิตเหรอ ถามในทนายใหม่ซิให้ดีๆแล้วค่อยออกมาพูด อย่าพูดแล้วเถอะ นะ เพิ่มเข้าอีกไหม รับผิดชอบทั้งโคตรเง่าเต่ากอของมึงอะ รับผิดชอบทั้งสกลพร ท่านสาธุชนผู้มีสัมมาทิฏฐิและพยายามปกป้องพุทธศาสนาทุกๆท่าน เมื่อตอนเที่ยงนี้หลวงพ่อได้กดเข้าไป ในเพจ ไลฟ์สด ของพ่อน้องเพรส ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าท่าน ไม่ใช่ชาวพุทธ ท่านเป็นชาว คริสต์ ก็ได้พูดคุยกัน ตอนแรกไม่รู้หรอกที่ว่าเป็นชาวพุทธ คลิปนี้ก็อยากจะมาเตือนแม่น้องไนท์นะโดยเฉพาะนางณัฐพรนะ ว่าเวลาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องการปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างเดียวแล้ว นะ มันต่างศาสนาเนี่ยเช่นพ่อน้องเพรสเนี่ยเขาก็ออกมา เนี่ยปกป้องลูกคุณนะ ปกป้องลูกคุณ ก็แสดงความคิดเห็นของน้องเพรสเนี่ยก็ออกมาปกป้องน้อง นะ ให้ไปเรียนหนังสือ อย่าไปทำอย่างนี้ คือเวลานี้ของคุณเนี่ยนะไม่ใช่ชาวพุทธตำหนิติเตียนคุณอย่างเดียวนะ พ่อแม่ทั้งโลกเลยอะนะ ที่เขามาแอดหลวงพ่อเป็น Facebook เนี่ยฝรั่งก็มี นะทางยุโรปก็มีอเมริกาก็มี ประเทศเพื่อนบ้านเราลาวพม่าก็มี นะเขมรก็มีจีนก็มี นะสิงคโปร์ <laughs> เขามาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยเนี่ยทำไมมันมีกราบเด็กกันนะหลวงพ่อก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> แล้วยิ่งเกี่ยวกับเรื่องเด็กเนี่ยที่การกระทำที่คุณแสดงออก นะสอนให้ลูกแสดงออกเนี่ยเขายิ่งงงกันใหญ่พ่อแม่ทั่วโลกตอนนี้เขางงกันใหญ่ ว่าทำไมแม่ทำอย่างนี้ คนที่เขาจะไปช่วยเหลือแม่เนี่ยพมอะไรต่ออะไรที่เข้าไปเนี่ยเขามีความหวังดีทั้งนั้นน่ะ เขาจะช่วยเด็ก พ่อแม่จะบ้าจะอะไรก็ตามใจไปเหอะ แต่ก็เห็นกับเด็ก เวลานี้เนี่ยจะกล่าวว่าให้เตือนสตินางณัฐพรนะ พ่อแม่เด็กได้นะ นางณัฐพร เวลานี้ คุณแสดงการปกป้องเนี่ยไม่ใช่ด้วยการปกป้องของอย่างคนเป็นแม่ทั่วๆไปนะ การกระทำของคุณเนี่ยพ่อแม่ 10-20 ล้านคนในประเทศไทยก็ไม่ทำอยู่แล้ว ที่คุณแสดงออกกับลูกแล้วก็ทำกับลูกอย่างเงี้ยนะ ให้เป็นคนไร้บุคลิก เอาตัวนั้นตัวนี้ใส่ให้ลูกเนี่ยนะก็ไม่เห็นด้วย ยิ่งคุณมาต่อต้านเนี่ย ชาวพุทธเราอย่างเดียว มันไม่ใช่แค่ชาวพุทธเราอย่างเดียว ต่างศาสนาที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ก็มาแสดงความคิดความเห็นซึ่งอันนี้เห็นมานานแล้วล่ะตั้งแต่ต้นปีนะปีที่แล้วอ่ะ พ่อแม่เขาก็เป็นห่วงเขาก็มาเสนอความคิดความเห็นว่าทำไมพ่อแม่สอนอย่างนี้ แต่ตอนนี้มันบานปลายไปถึงต่างประเทศแล้วเนี่ย พ่อแม่ชาวต่างประเทศก็เป็นห่วง นะ หลวงพ่อขอสอนพ่อกับแม่น้องไนท์แรงหน่อยนะ แม่นก อาสัน ขาดจิตสำนึกความเป็นคนแล้วนะ ในการรักลูกนะ มันเหลือแต่สัญชาตญาณของสัตว์ ในการรักลูก ถ้าพูดให้ตรงๆคือแม่นกตอนเนี้ย <laughs> เป็นแม่หมา นะ ปกป้องลูกแบบแม่หมา คนจะเข้าไปช่วยลูกหมาเนี่ย แม่นกไปเที่ยวถ้าไล่กัดเขาซะหมดเนี่ย จิตสำนึกแม่มันไม่ใช่เป็นคนแล้วแม่เป็นลูกหมาเป็นแม่หมาไปแล้ว <laughs> นะ แล้วก็ไปเชื่อทนายทรราชเนี่ย ทนายทรราชเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนเทวทัตแหละ นะ ที่ไปยุยงพระเจ้าอาชาติศัตรูให้ฆ่าพ่อ คือพระเจ้าพิมพิสารนะ แต่ตอนนี้มันสลับกันนิดนึง มันสลับกับฆ่าพ่อนี่เวลานี้แม่หมาเนี่ยมันกำลังจะฆ่าลูกอยู่อะ <laughs> นะ ให้ไปอ่านคอมเมนต์บ้าง แม่เนี่ย เขารักลูกเขาก็มองเห็น ว่าพฤติกรรมที่คุณทำต่อลูกเนี่ยเป็นการทำร้ายจิตใจลูกสอนลูกในทางที่ผิดเขาก็แสดงความเป็นห่วงออกมาก็มาเสนอความเห็น คุณก็ไปด่าเขาคุณจะฟ้องเขาอย่างนั้นอย่างนี้แม่คุณนี่มันจิตใจมันทำด้วยอะไร ธรรมะมันไม่มีเลยนั่นน่ะแม้แต่กระนิดเดียวอ่ะ ไม่รู้จักเลยอ่ะ เมตตากรุณานี่มันไม่มีเลยอ่ะ นะ ทุกศาสนาก็สอนให้รักกันทั้งนั้นนะแต่คุณมันเป็นอะไรเนี่ย <laughs> คุณต้องไปตรวจสุขภาพจิตนะไม่หมา <laughs> นะ ตอนนี้คุณสำรวจตัวเองสิ มันเป็นแม่คนหรือแม่หมามันเป็นแม่หมาไปแล้วนะเนี่ยตอนนี้เนี่ย